สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับ ซึ่งช่องของเรานะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากรนะครับ ซึ่งนะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสัตทะเล แล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีมากมาย นะครับหลายชนิดนะครับ ล้วนแต่มีพุทธคุณสูงทั้งนั้นนะครับ แต่ที่เป็นที่ นะครับ เสาะแสวงหาของนักสะสมนะครับนั่นก็คือ มีดหมอของท่านนั่นเองนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราจะมาศึกษาแล้วก็สะสมร่วมกันนะครับ แล้วก็มี นะครับมีด รุ่น ใหม่ๆนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เก็บสะสมนะครับ นะครับคลิปนี้ครับเริ่มจากเลยนะครับ นี่นะครับ มีดขนาดเจ็ดนิ้วนะครับใบสแตนเลสนะครับผม เจ็ดนิ้วนะครับทรงแบบนี้นะครับไม่เคยเห็นนะครับ นะครับรุ่นนี่เลยนะครับบารมีครูนะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วผมเคยลงห้านิ้วไป ครั้งนี้เป็นเจ็ดนิ้วนะครับ จำนวนการสร้างเพียงนะครับเก้าเล่มเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ด้ามแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีบรมครูอันสูงสุดแห่งศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นี่นะครับใบสแตนเลสเจ็ดนิ้วนะครับผม นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม ไม้นี่เป็นไม้พยุงนะครับแกะลวดลายได้สวยงามมากนะครับจำนวนการสร้างเพียง นะครับเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีดชุดนี้นี่ใหญ่สุดก็คือสิบเอ็ดนิ้วกับเก้านิ้วมีอย่างละสองเท่านั้นนะครับ ก็คือถวายหลวงพ่อนะครับไม่มีให้บูชานะครับ แต่หลวงพ่อรู้สึกว่าหลวงพ่อจะเอาไว้เล่มเดียวนะครับที่เหลือก็คือให้ น่าจะอยู่กับลุงเหนาะกรรมการวัดนะครับดังนั้นนะครับ เราจะ ไม่มีอยู่ที่ พวกเราแน่นอนนะครับจะอยู่กับ หลวงพ่อแล้วก็บุคคลสำคัญนะครับ ส่วนที่จะสามารถได้เช่าหาได้ก็คือเจ็ดนิ้วกับห้านิ้วซึ่งสร้างรวมกันทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองเล่มเท่านั้นนะครับ เป็นมีดที่นะครับออกมาจองแป๊บเดียวก็หมดนะครับแล้วก็ไม่มีการโปรโมทอะไรทั้งนั้นแต่ คนที่เขาเกาะติดสถานการณ์นะครับนี่ครับมวลสารอัดแน่นๆอยู่ที่กันมีดนะครับ เขาจะตามดูนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีใครปล่อยออกมานะครับ แล้ว พอเปิดราคากันก็บอกตรงนะครับว่าแพงมากนะครับ แต่ทำยังไงได้นะครับของต้องมีนะครับของต้องได้นะครับ ผมก็ฟิตสู้มานะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับผมก็เนี่ยเพิ่งแกะกล่องเลยแล้วผมขอ ถ่ายคลิปไว้ดูเป็น นี่นะครับ ได้ดูเป็น อะไรความทรงจำเลยนะครับผม เพราะจะผมจะได้จับแค่ครั้งนี้นะครับเพราะว่า ทันทีที่อัดคลิปเสร็จก็ นะครับจะแพ็คส่งแล้วนะครับผมเปลี่ยนมือแล้วนะครับผมนะครับมีเก้าเล่มนะครับใครจะไม่อยากได้ครับ แล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับไม้พยุงแกะลวดลายสวยงามนะอันนี้คือห้านิ้วนะครับ ที่ผม นะครับ จองมาในราคาบวกนะครับ ก็คือว่าสูงนะครับ ถือว่า ออกแบบได้สวยงามนะครับจำนวนการสร้างน้อยนะครับ ของผมหมายเลขสามสิบเก้านะครับ นะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้นะครับ นะครับ ก็เปลี่ยนมือไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ก็ นะครับ สวยครับสวยสวยจริงๆนะครับ ดังแบบเงียบๆนะครับ อ่า ปลุกเสกก็มีหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับซึ่ง หลวงปู่บุญมีนี่ถือว่าสุดยอดเกจิเลยนะครับผม นะครับ นะครับยันของท่านนะครับผม นะครับ มีดหลวงพ่อพัฒน์นี่ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับผมบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นนอกวัดในวัดนะครับขอให้ มี ขอให้รู้ว่าหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกเองนี่ ศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับประสบการณ์ล่าสุดมีแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วมาดูนี่เลยครับอันนี้คือเลทที่วัดสร้างเองนะครับผมอ่า วัดสร้างเองนะครับนี่นะครับ ชื่อว่ารุ่นรวยรับทรัพย์เก้าเก้านะครับเพื่อจะเอาเงินไปสร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับโรงพยาบาลหนองบัวนะครับอันนี้คือวัดสร้างเองครับเป็นเลทที่นิยมเล่นหากัน อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับผมนะครับ นะครับแซงเสาห้าแซงอะไรไปแล้วนะครับผมประสบการณ์มีนะครับอันนี้เป็นกรรมการเนื้อเงินนะครับหมายเลขแปดสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งหนึ่งชุดจะมีเลทเนื้อเงินนะครับแล้วก็หัวเลทนะครับลงยานะครับชุบทองลงยาเช่นกันนะครับอยู่ในซีลเดิมไม่เคยแกะนะครับอยู่ในซีลเดิมไม่เคยแกะนะครับผม นะครับ นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับผม นะครับชุดกรรมการนะครับอยู่ในกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับสร้างไม่เยอะนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับหนัก สองบาทนะครับแล้วก็ ยาวเจ็ดนิ้วนะครับ นะครับผู้ชายก็ตัวเล็กๆก็ใส่ได้นะครับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับผม ของหลวงพ่อรวยเป็นราคาเท่าไหร่นะครับไม่ต้องไป นะครับไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับอันนี้ราคา ยังห่างไกลเยอะนะครับแต่อนาคตแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นวัดสร้างเองนะครับอะไรที่วัดสร้างเองนะครับ ย่อมมีความพิเศษแน่นอนนะครับแล้วเจตนาการสร้างก็ดีอยู่แล้วนะครับผม นะครับส่วนมีด คัชบารมีนะครับตอนนี้มีเข้ามาอยู่ ชุดหนึ่งครับประมาณ ไม่ถึงสิบเล่มนะครับ แล้วเป็นที่สอดแสวงหามากครับเพราะประสบการณ์มีแล้วนะครับผมเป็นมีดที่ตั้งใจทำออกแบบได้สวยงามนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับอันนี้ติดจองแล้วนะครับผมแต่มีครับมีทักมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ประดู่ ศาลาหลังเก่าหรือไม้มะค่า เสาโบสถ์นะครับมีนะครับ ไม้มะค่าคานโบสถ์อ่าโอเคนะครับไม้ประดู่ศาลาเก่านะครับมีนะครับมีสองไม้นะครับไม้ละห้าร้อยเล่มนะครับ อ่าที่ผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เอามาให้ดูนะครับส่วนนี่นะครับคุณพระปราบมารนะครับตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปสูงนะครับ มีลูกค้าผมคนนึงนะครับผมถาม นะครับว่าเขาเช่ามาเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าเช่ามา หกพันห้าร้อย นะครับไม่รู้เช่ามาจากไหนนะครับแต่ของแอดมินนี่ราคายังไม่ถึงนั้นนะครับแต่ตอนนี้มีขยับขึ้นนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ วัดสร้างเองต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับ มีหมายเลขนะครับสร้างแค่พันเล่มเท่านั้นนะครับ ไม้ศาลาหลังเก่านะครับผมนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ ส่วนนี้ก็มีดวัดปีหกสามนะครับ อ่าก็คือแนะนำให้เก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีเดี๋ยวโค้ดหกสี่ออกมานี่ หกสามนี่แพงแน่นอนนะครับยังมีให้แบ่งปัน นะครับผมตอนนี้คนปล่อยมีดเขาไม่ปล่อยผมแล้วนะครับ หาซื้อมีดยากมากนะครับโดยเฉพาะห้านิ้วนี่ไม่ค่อยมีเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งก็จะหาได้ครับใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ กันภัย นะครับปีหกสองนะครับหรือพยานหลักฐานรุ่นสองนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ นี่เลยนะครับมีเข้ามานะครับ ส่วนปี หกหนึ่งนะครับ สองจุดห้า นิ้วปีหกหนึ่งนะครับผม นะครับก็ยังมีนะครับส่วนสาริกานี่นะครับหายากมากนะครับเฉพาะสาริกาด้ามปกติก็หายากแล้วนะครับยิ่งแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ยิ่งหายากนะครับ ก็คือเข้ามาสองเล่มแรกก็หมดนะครับเข้ามาอีกสองก็หมดนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเจอนะครับให้เก็บนะครับ นะครับหรือทักมาจองได้นะครับแล้วผมพยายามจะหาให้ได้นะครับผม ส่วนนี้ก็มีดวัดปกตินะครับสีทูโทนนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับแบบนี้นี่นิยมนะครับถ้าทูโทนแบบนี้นี่ นะครับมีรอยจานด้วยนะครับผม เสือซ่อนเล็บนะครับเหลือเท่านี้เท่านั้นนะครับ เหลือแค่นี้เลยจริงๆนะครับออกมาชุดเดียวปีหกสามแล้วก็ไม่มีออกมาอีกเลยนะครับแล้วก็ประสบการณ์ก็มีแล้วด้วยนะครับผมราคานะครับเบามากนะครับผมบอกเลยว่าราคาเบามากนะครับ นะครับหมดชุดนี้แล้วผมไม่รู้ว่าราคาที่ผมรับมามันจะเท่าไหร่นะครับ คือมีดทั้งหมดที่ผม อบอกเพื่อนๆมานี่ผมไม่ได้กำหนดราคาเองนะครับ นะครับอยู่ที่รับมานะครับบางทีผมขายก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ผมก็บวกให้เพื่อนๆบางๆนะครับ นะครับ ส่วนนี่นะครับประคันเสาห้านะครับรอเจ้าของอยู่นะครับ อันนี้คือผมได้มาเป็น จริงๆผ่านมือผมชุดนี้เป็นชุดที่หกนะครับ นะครับแต่ชุดสองชุดแรกเนี่ยนานมากนะครับแล้วชุดหลังมานี่ได้สี่ชุดนะครับก็คือเหลือเล่มเดียวนะครับเป็นเหล็กน้ำพีนะครับผม นะครับจำนวนการสร้างแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะครับมีแท่นวางอย่างดีนะครับผม นะครับ ประสบการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือ นะครับมีลูกค้าที่ <coughs> นะครับ เป็นผู้หญิงครับหน้าตาดีนะครับแล้วมีคนมาชอบนะครับ แล้วคนคนนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยุ่งกับใครนะครับแล้วก็ ไม่กินของใครง่ายๆครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเขา คนที่แอบชอบนะครับเขาซื้อของมาฝากนะครับนี่คือเขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วทีนี้ก็อยู่กันหลายคนนะเนาะนะครับแล้วก็ เขาก็เลย คิดว่าไม่เป็นไรนะครับก็กินกันหลายคนนั่นแหละนะครับแต่หลังจากนั้นมานะครับเขาป่วยอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ป่วยอยู่เดือนกว่าๆนะครับโดยที่ไม่ไม่ทราบสาเหตุนะครับเขาบอกว่าตัวเขานี่ร้อนเหมือนอยู่ในนรกเลยนะครับ ตัวร้อนเป็นไข้แล้วก็เป็นไข้นะครับแต่เวลาเข้าเซเว่นเข้าอะไรพวกนี้นี่สแกนผ่านตลอดนะครับ แล้วก็มีไข้มีไข้อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้นี่เขาก็เลยมานะครับปรึกษานะครับผมก็เลยแนะนำมีดของหลวงพ่อรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นมีดที่ออกนอกวัดนะครับ นะครับ ก็ทันทีที่มีดเอาไปถึงครับแล้วเขาบูชาเนี่ยเขาบอกว่าเขาหายแบบงงๆ เขาใช้คำนี้นะครับ ตอนนั้นเขาร้อนรนมากจนเขาบอกว่าเขาอยากจะตายเลยนะครับเขาร้อนมากร้อนเหมือนอยู่ในนรกอะครับ อันนี้คือคำพูดจากปากของคนที่เขา เช่ามีดผมไปนะครับเขาไม่ได้ เขาไม่ได้มาโฆษณาขายของนะครับ เขาบอกเหมือนอยู่ในนรกเลยนะครับแล้วก็อยากจะตายตายไปซะให้พ้นนะครับแต่ทันทีที่เขาเอามีดไปบูชาเท่านั้นนะครับเขาเอาไปแตะตามเนื้อตามตัวที่เขาปวดที่เขาเจ็บนะครับ เขาบอกเขาหายมันปิดทิ้งครับแบบหายแบบงงๆนะครับหายแบบ คือตอนนี้เขาศรัทธาหลวงพ่อมากเลยนะครับ เขาบอกเลยว่าหลวงพ่อพัฒน์นี่สุดยอดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดอะไรก็ตามนะครับรุ่นไหนก็ตามนะครับที่ท่าน ปลูกเสกนะครับนอกวัดในวัดหรืออะไรก็ช่างนะครับขอให้แท้นะครับผมขอให้แท้นะครับ นะครับเก็บได้เก็บเลยนะครับถ้าจะเอาไปบูชานี่นะครับผมแนะนำนะครับตอนนี้นี่มีด ราคาขึ้นเยอะนะครับเพราะว่ามีนัก แสวงหากันเก็บสะสมกันเยอะนะครับแต่ทั้งที่ยุคโควิดอย่างนี้นี่ นะครับแต่ก็ยังมีคนทักมาหามีดที่ผมนี่เยอะมากนะครับผมผมหาให้ไม่ทันนะครับ นะครับบางทีก็มีแต่ก็ไม่ตรงสเปคนะครับผม นะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงๆที่ถือว่านะครับได้ฟังแบบนี้มาบ่อยมากนะครับแต่เพียงแต่เป็น เคสล่าสุดที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ นะครับไม่ทราบสาเหตุนะครับร้อนแบบเขาเลยนึกได้นะครับอ๋อสงสัยจะเป็น ลุงแก่ๆคนนั้นที่แม่แอบชอบนะครับแล้วเอาของมาให้กินนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ของคนแปลกหน้านะครับก็อย่าไปยุ่งนะครับทุกวันนี้ของพวกนี้มันมีนะครับมันไม่ได้หายไปจากโลกนี้เลยนะครับลูกค้าผมหลายๆคนนะครับทักมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้นนะครับผม นะครับ มันไม่มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับถึงจะเป็นยุค สี่จี ห้าจี ก็แล้วแต่นะครับของพวกนี้ไม่เคยหายไปไหนจาก วิถีคนไทยเลยนะครับความเชื่อนะครับ นะครับ คุณไสยมนต์ดำลมเพลลมพัดพวกนี้นี่ ผมบอกเลยว่ามีดของหลวงพ่อพัฒน์นี่เป็นเบสิกเลยนะครับพวกการพูดผีปีศาจลมเพลลมพัดอะไรพวกนี้นี่ นะครับนะครับมีติดตัวติดรถติดบ้านไว้เลยนะครับผม นะครับป้องกันฟืนไฟได้อย่างดีนะครับ นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนี่มีมากจริงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วนี่เลยนะครับแนะนำอีกปิดท้ายนะครับนี่คือรอยฝ่าเท้าสามชออันโด่งดังนะครับนี่คือรอยฝ่าเท้าอันดับหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่มีการเล่นหานะครับแต่แตะหลักหมื่นนะครับผมอันนี้มีเข้ามานะครับมีรอยจานนะครับ นี่มีเข้ามานะครับใครที่อยากได้แบบรอยฝ่าเท้า ที่เป็นที่สุดที่เป็นเบอร์หนึ่งของสายนี้นะครับต้องนี่เลยนะครับสามชอ นะครับแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ นะครับแคปไว้ดูได้นะครับ นี่นะครับ ราคานี่ แตะหมื่นแล้วนะครับ อย่างผืนนี้นี่แอดมินได้มาในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ คนที่จะเช่า ไปต่อนี่สามารถ เอาไปต่อได้นะครับ นะครับ แอดมิน มีราคาแบ่งปันให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับ นะครับและขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวนะ สุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่ปฏิพานเถิดนะครับผมสาธุครับ